มาดูกันนะคะว่ากล้วยไม้เราเกิดอะไรขึ้นค่ะทำไมถึงได้มากองแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเข้าสวนนะคะ นี่ค่ะ กล้วยไม้นะคะ ช่วงออกพรรษาเราตัดไม่หมดค่ะ เหลือเยอะแยะเลยด้วยจากน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าทางลูกค้าเราอยู่ทางภาคอีสานนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดอุบลเนี่ยน้ำท่วมนะคะ ก็ไม่มีการสั่งซื้อเลย คนที่เคยซื้อประจำนะคะ ไม่มีการสั่งซื้อเลยนี่นะคะ บานเยอะแบบนี้ เราตัดไม่หมดมีอยู่2ล็อก แล้วพอดีช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ตกทุกวันก็จะทำให้กล้วยไม้เราเนี่ยมีเชื้อราเข้ามาในดอก นี่ อันนี้หูไปแล้วต้องเด็ดออก อย่างนี้ยังพอมีตูมนะคะ แต่เชื้อราก็จะทำให้เกสรเนี่ยมีสีดำ นี่ดำแบบนี้ นี่เริ่มดำแล้วนะคะ เราก็จะทำให้เกิดอาการดอกเหี่ยว เพราะฉะนั้นอะไรที่เหี่ยวแล้วก็สีซีดเนี่ยแบบนี้ ตัดทิ้งเลยค่ะ เพื่อให้ต้นเนี่ยเบานะคะทำให้ต้นไม่โทรมแล้วก็สามารถออกใหม่นะคะ บางทีสีก็ยังสดอยู่เลยนะ แต่เขาก็เป็นเกสรดำ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ นี่เนี่ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นี่เริ่มซีด ฝนตกทุกวันช่วงนี้ วันละหลายๆหนฟ้าก็แรงลมก็แรง ก็กลัวหลังคาไปเหมือนกันนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังตัดทิ้งค่ะ ตัดแล้วก็ขนเอาไปทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีเทศกาลงานบุญไม่งั้นจะขนเอาไปให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้อยู่2ล็อก แต่ว่าที่ไม่ได้เป็นก็มีการอาการเหี่ยวนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวัน วันนี้ก็ครึ้มอีกแล้วอะ่ะ ช่วงนี้อากาศครึ้มไม่บานนะคะ ช่วงนั้น ช่วงก่อนเนี้ยไม่มีนะ แดดแรง ไม้บานเร็วมาก แล้วพอฝนตกแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เกสรดำแล้วก็เหี่ยว นี่เหี่ยวแบบนี้ นี่ บิด เวลาเราตัดขายเราต้องบิดออกนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะปิดตัดทิ้งเลย เพราะว่าช่อเขาเนี่ยซีด ดอกไม้สีซีด เราก็ตัดเพื่อให้ต้นเขาไม่หนักต้นเบา แล้วก็เวลาพ่นยาเนี่ยเขาจะได้โป่งทะลุทะลวงเข้าง่ายๆนะคะ นี่ซีด นี่เห็นไหมคะ เกสรดำแบบนี้ทำให้ดอกเขาเหี่ยว มีเชื้อราเข้า คือฝนตกทุกวันน่ะ ก็จะทำให้เกิดแบบนี้ นี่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 อันนี้เริ่มดำแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเริ่มเหี่ยว ก็ไม่ได้บานหมดนะ มีดอกตูมด้วย นี่ ตอนนี้ก็ประสบปัญหาแบบนี้แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างถูก ไม้ตลาดก็ยังขายกันไม่ได้นะคะ จะเก็บไว้ลอยกระทงก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเกสรดำก็ต้องตัดทิ้งนะนี่ ดอกสียังสดอยู่เลยนะ แต่ว่าฝนตกเยอะ นี่ก็จะเริ่มเป็น ถ้าเป็นไม้นอกนี่ขายไม่ได้เลยนะ นี่เกสรดำ จะทำพอดำวันสองวันดอกก็จะเหี่ยวประมาณนี้ แล้วก็จะเหี่ยวโรยประมาณนี้เลย นี่ ดอกไม้เยอะมาก ก็หวังว่าเทศกาลลอยกระทงก็จะพอช่วยกันได้นะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ เราตัดทิ้งไปเยอะพอสมควรนะคะ ด้วยการที่ฝนตกหนักนะ ถ้าฝนไม่ตกหนักก็ยังเอาไว้ได้อยู่นะ ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้เด็ดดอกลอยกระทง ตอนนี้ฝนตกหนักเนี่ยมันก็ต้องตัดทิ้ง เวลาฉีดยาก็ไม่เข้านะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ ขนาดว่าไม่ได้บานหมดนะ เขาก็เป็น เพราะว่าฝนตก นี่ เป็นทุกช่อ นี่ ฝนตกหนัก ส่วนตรงนี้เราตัดไปแล้วก็มีบาง ก็ยังพอมีอยู่นะ ไม่ได้ว่ามันจะ ตัดทิ้งทั้งหมดนะคะ เราก็ยังพอขายได้ แต่ขายได้น้อย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม้แก่เนี่ยเขาออกดก เป็นช่วงที่ไม้แก่เนี่ยออกไม้ดกมาก ก็เลยจะมาบานพร้อมๆกันช่วงนี้ราคาก็ถูก เพราะฉะนั้นเวลาไม้เราถึง 5 ปีเนี่ยเราจะต้องรื้อใหม่ ถ้าเราไม่รื้อใหม่ก็จะวนมาสภาพนี้นะคะ ปีหน้าก็มันจะมาออกตอนช่วงที่ราคาถูกนะ แล้วก็ขายไม่ออกเราก็ต้องตัดทิ้งอย่างเงี้ย ตู้เราปลูกใหม่นะคะ เราก็จะได้ไม้ใหม่ ก็จะออกในช่วงที่ราคาแพง ตรงนี้เป็นไม้ที่เราตั้งใจจะรื้อปีใหม่แล้วเราจะรื้อนะคะ สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีแต่เราก็ต้องปลูกใหม่ ถ้าเราเก็บไว้อย่างเงี้ย สภาพวนๆเดิมๆมันก็จะมาอยู่แบบว่า พอช่วงไม้ไม่มี ช่วงไม้น้อยไม้ราคา ดอก ไม่ออกนะคะถ้าเป็นไม้เก่าแต่ถ้าเป็นไม้ใหม่เขาจะออกตลอดเวลาจะออกบ่อยและช่วงนี้ก็จะเบาลง เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะ ทำการรื้อปลูกใหม่ โดยต้นทุนก็สูงนะคะกระบะเนี่ย ตอนนี้แตะไป8 บาทเลยต่อ1ใบนะคะแต่ว่าช่วง ที่ปลูกคราวที่แล้วอ่ะเหลือ7 บาท นะคะก็เดี๋ยวเราก็ต้อง เช็คราคา เครื่องปลูกก่อน เราจะสั่งมาตุนไว้ที่บ้านนะคะเพราะว่าช่วง ปลายฝนเนี่ยก็จะไม่มีคนปลูกพอหน้าเข้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่นิยมปลูกกล้วยไม้กันเพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยชอบอากาศร้อนนะคะพอหน้าหนาวต้นเขาก็จะไม่แตกหน่อก็แตกยากยิ่งอากาศหนาวๆรากก็ไม่ไปต้นก็ไม่ไปก็ไม่นิยมปลูกช่วงนี้ก็กระบะก็ ขายไม่ดี ที่บ้านก็จะปลูกโรงสำหรับเก็บกระบะไว้นะคะก็ จะเอามาเก็บไว้ ที่โรงที่เราปลูกแล้วเราก็จะขนมาโดยการเป็นการประหยัดนะคะลูกนึงเนี่ยถูกกว่ากันบาทนึง10,000 ลูกก็10,000 บาทนะคะ ตอนที่เราจะรื้อเนี่ย ก็ประมาณ4 ไร่ฝ่าๆก็จะใช้กระบะประมาณสักประมาณ 20,000 ฝ่าลูก ประมาณ 26,000 ลูกนะถ้าถูกกันลูกละ1 บาทก็ประหยัดไป 20,000 กว่าบาทเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพอใกล้ๆหมดฝนเราจะเช็คราคาแล้วถ้าราคา เราชอบนะเรารับได้เราก็จะเอามาตุนไว้ที่บ้านเลยนะคะ การทำกล้วยไม้นี่ต้นทุนจะสูงตอนแรกรวมทั้งค่าปุ๋ยค่ายาปุ๋ยเนี่ยลูกหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทนะลูกหนึ่งก็ใส่ได้ครั้งเดียว นะคะยาก็แพงนะ นี่ เพราะฉะนั้น การทำกล้วยไม้ก็จะต้องลงทุนสูงนะคะ ก็เวลาที่สาเหตุที่เราทำไมไม้ ก็ยังสวยอยู่เนี่ยใบก็สวยดอกก็เยอะทำไมเราต้องรื้อ ใช่ค่ะช่วงนี้ออกเยอะแต่ช่วงที่ได้ราคาโดนราคาหน้าร้อน นางไม่มีดอกให้เราเลยนะคะ จะตัดได้ก็ นิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วพอมาออกช่วงเนี้ยมันก็ต้องตัดทิ้งเพราะฉะนั้นเรารื้อปลูกใหม่ดีกว่านะคะเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องรื้อกล้วยไม้ปลูกใหม่ แล้ว เราไปดูกันนะ เราตัดทิ้งเยอะมากนะคะ นี่ตอนนี้คนงานก็กำลังตัดทิ้งอยู่นะคะ นี่ กำลังตัดทิ้งอยู่ค่ะ เราทิ้งไว้ตามรายทางเลยนะคะ นี่ค่ะ สาเหตุที่เราออกมาทิ้งข้างนอก เพราะว่าจะได้เป็นการที่เชื้อโรคจะไม่ได้ติดอยู่ในสวนเรานะคะนี่ น่าเสียดายอยู่ใช่ไหมคะ นี่ แต่เราก็จำเป็นต้องทิ้งค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ